ลุ้น
ว้าว
ว้าว
ว้าวพี่น้อง ไม่คิดเลยว่าสิปอกทุเรียนได้กิน
โอ้
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเด้อ โอปาโอปาโอปา
โอ้ ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องน้องบัวอีกแล้วเนาะ วันนี้น้องบัวสิพาไปเบิ่ง ของเด็ดพ่อแม่พี่น้องได้ทุเรียนมาสั่งมาจากไสวะบัว
จันทบุร
สั่งีมาจากจันทบุรีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาชมกันเลยเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องบ่สุขุสุคนและแม่น้องสิงก็สิเป็นคน
มาเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้อง มา
สบายดีเสือเด้อพี่น้อง พูดพี่น้อง
สบายดีอีกเนาะ
มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อท่า
ป้าเถอะ ทุเรียน5 โลบ่ได้เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
หาโลเลยพี่น้อง เจ้าว่ามันสิ
หาสิ จัดใหญ่ไผกระพริบ
เละกับบ่จักเด้อพี่น้องไป
บ่ได้เอาถาดมาใส่เนาะ
เด้อสิไป
ถาด เอาถาดมาก่อนเอาทุเรียนมา
เอา
<laughs> มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ เธอลูกงามขนาด
ที่ผ่าครั้งแรกได้พี่น้องนี่นะ
ผ่าครั้งแรกมาเบิ่
ใช่
งเลยเนาะ พิษถือก็จะว่ากันเนาะ
เฮ็ดแน่ได้วะ ผ่าแน่นี่บ่
เอารถนะอันใดก็ได้
นี่มันเป็นเฉียง มันจังบ่กิ่งเนาะพี่น้อง ไปรุ่นนำกันเลยพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเลยนี่นะ
มาลุ้น
กินทุเรียนอยู่หัก
มีแต่ซื้อกินแบบนั้นเลยเนาะ บ่ได้เป็นหมากมาแบบ ใหญ่ๆแบบนี้เลยอันนี้ป๊อ
มัน สิบ่ถือเนื้อบ่
เอาวางกลาง
โอ้ยเหือไหลออกแล้วได้ ตายแล้ว
เธอได้กิน <laughs> มันถือกันนั่นแล้วบ่วะ
เอาแม่ถือเนื้อเลยบ่
เอาออกเพียงหนึ่งก่อนถ้าสิได้หูเด้เนาะ เอาออกได้อยู่บ่หรือผ่าแบบเป็นอันนั้นเลย
มันต้องออกที่ละเฉียงนั่นน่ะ เห็นได้พี่น้อง
ทุเรียนใหญ่เนาะโอ้ย อยากกินสดๆนี่สงสัยนี่ เฉือนเนื้ออะไรบ่จักนี่
จักเด้ ไปหาผ่าหนังใหม่ พี่น้องใครเคยผ่าเป็นนั่น บ่ ใครเคยเห็นนั่นนี่
โอ้ย แต่ว่า ตัวนี้เนาะ เฉือนกลางเลยพ่อแม่พี่น้อง
ผิดพลาดแล้วพี่น้อง
ผิดพลาดเนาะครั้งแรกเฮาแหม
บ่เฮ็ดบ่เป็นเด้นี่
บ่ฮู้ว่ามันสิอยู่หม้อง้ใดหม้องใดเนาะโอ้เฉือนน้อยเดียวเนาะ
โอ
นี่ประมาณหว่างนี้เนาะค่ะว่า
เอาไป
มันก็อยู่ตามร่องอยู่
ลองแล้วคนเว้ยคนผ่าบ่ถูกลองเลย
มันจะสิร่องใหญ่ร่องน้อยเนาะ
อ้าถูกพี่น้อง
โอ้ยน้อยเดียวแม่พี่น้อง
ให้อภัยเนาะมือใหม่
ให้อภัยมือใหม่หัดทำ
ตัวเองรู้จักบาท
กินทุเรียนแต่เช้าเลยมื้อนี้
ตัวนี้ได้จ้ะ
หน่วยใหญ่เนาะ
บ่มีฮอดแนวใส่มือสามีเนาะสดๆเลย ได้กินง่ายบ่ได้นี่
<laughs> ปิ่น <laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
บ่เคยเนาะพี่น้อง
อ่ะตัวนี้
โอ้ยนะ
เบิ่งเบิ่ง
ตัวนี้ได้เนาะ
แบบว่าสดๆร้อนๆเลยเนาะ
สั่งมาจากสวนเลยพี่น้อง
สั่งมาจากสวนจันทบุรีเลยเนาะ
สั่งมาจากสวนโลละ90คนหูจักกันพี่น้อง
ตัวนี้มันน้อยบ่
มันอยากเละเนี่ยก็ปานนั้นพี่น้อง เนี่ยได้บาด
เอาเนี่ยได้
<laughs>
เขาเชือนกลาง เออ เอาเห็นเขาเห็นอันนี้แหละ เชือนกลางมาแล้วแล้วก็แงะ
เป็นตาบ่ล่ะ
นี
น้องพี่น้องพี่น้อง
่
บุตรา
นี่แบบนี้ แบบนี้แบบนี้
แบบนี้เนาะ
<laughs> ตัว
นี่ก็เป็นอยู่เด้พี่น้อง
อุ้ยตัวที่สองนี่สวยงามบ่แม่พี่น้อง ตัว ได้เรื่องได้เรื่องแล้วบัดนี้ได้การแล้ว
ผู้ตัวนี้บ่ใหญ่เท่าใด
มา ตัวที่สามเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยลำบากเด้อนี่
เพื่อสิได้กินเนาะ ถ้าพอแล้วเขาจะขายแพงเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ผ่าก็ <laughs> เติบหนึ่งเลย ตัวที่สามถ้ารุ่นถ้ารุ่นพ่อแม่พี่น้องรุ่นไปนำกันแต่ละขั้นตอน เฮาสิอัปเดตจนเบิดหน่วยเลยเนาะ มื้อนี้
ต้น
ว้าว
โอ้
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วมันเบิดแล้วเรื่อยแล้วจังมานี่
เบิ่ง ผ่านเบิดแล้วเนาะ
ผ่ามันเบิดเลยมันกำลังได้ที่แล้วนี่ กำลังได้ที่
ผู้รุ่นก็รุ่นได้พี่น้อง ปล่อยเป็นไปเนาะพี่น้อง ครั้งแรกเว้ย โอ้ยตะกี้บ่กินทุเรียนเลยพี่น้อง มากินตอนท้องนี่แหละทุเรียนก็เลย ไปกินเลยตะกี้
แม่หน้าเลยแม่หน้าท้องเลย
ไม่น่าท้องเลย กินแล้ว
<laughs> กินแล้วติดใจ เบิ่งนะจักติดบ่ติดแล้วเบิ่งมากุมผ่ากันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่ามันเป็นอะไรนะพี่น้องอยากหูนะ อยากหูอยากลองอ่ะเด้
นี่ โอ้
โอ้ตัวนี้
สวยงาม ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
มันมีดบ่เข้านี่บ่ได้กินดอกมัน ว้าว โอ้ใหญ่
สิได้เอาทุเรียนไปหาสางกันแล้วว่าเอ้ยสิได้ทุเรียนไปหาคนแม่ค้าแล้วเนาะ
เออ แม่ค้า
เอาผ่ากลางเลยเลยบ่ต้องเสือน
เชือนก่อนเด้อผ่าแล้วมันบ่ออกเด้
บ่ออกบ่
เราต้องซอยมันออกก่อน ใจฮ้อนพี่น้องให้ผ่ากลางเลย
พอใส่ได้อีกบ่พ่อแม่พี่น้อง
ตัวนี้คือ
ฮะยุงยุง ตัวที่สามออกมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวให้มือกล้องจัดการนะ
บ่รีรอเนาะจวดเลย
มันอยากนิ่มนะพี่น้อง มันชุกแห้ง
เบิ่งเละตัวนี้
<laughs> หอมห่วยๆ ดีเลยนี่ดิ
อย่าให้เสียเนาะ เอามาไกล เบิ่ง
เริ่มแล้วได้พี่น้อง
<laughs> เริ่มชำนาญ เสียง
ปักมือพี่น้อง
ตัวนี้
ตัวนี้พี่น้อง ว้า
ใช้ได้ใช้ได้อยู่
มันเละเลยพี่น้องค่ะมันแข็งมันก็เสียนะอยู่เด้มันเละเลย มันสุก
จ้ะ
สุกมันสุก
บรรยากาศการผ่าทุเรียน มีฮอดแนวสอดยุง
ยุงก็หลายเนาะฝนตก
ฝนตกเนาะ
โพดโพเลยนี่
เปลี่ยนข้างเบิ่ง
เสียไปนำถิ่มไปนำมันเนาะเฮ็ดแนวใด ถุงมือก็บ่ใส่ได้มืออาชีพใหญ่
ถุงมือก็บ่ใส่ แบบมือสดๆเลยบ่ ได้ความเป็น การผ่าทุเรียนเลยปะ
สัมผัสโดยตรงเลยพี่น้องโอ้โหเจ็บ
สัมผัสโดยมือ นี่คือตัวจริงๆไม่ใช่การแสดง คนจริงๆ <laughs> ไม่ใช่ตัวแสดง <laughs> ผ่าจริง เจ็บจริงบ่
เจ็บจริงเลย
รุ่น
ว้าว
ว้าว
ว้าวพี่น้อง ไม่คิดเลยว่าสิปอกทุเรียนได้กิน
โอ้
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเด้อ โอปะโอปะโอปะ
โอ้ ย
ล้นล้นพี่น้อง เด็หนึ่งสองสามสี่
มา เอ๊ะว่างนี้ว่างนี้ก่อน ว้านับดูแม่น้องสิง
ว้าเถอะ
หนึ
หนึ่ง่คู่
ง
สองคู่อันนี้มันอยู่นำกันนะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหาคู่
หนึ่ง
ป้าเธอหน่วยเดียวนะ
สองสามสี่ห้าโอ
เพราะว่ามันอันนี้มันต่อกันพี่น้อง
้ อย่างบัวละลอยเลยเนาะ
<laughs> คู่คู่ก็เอิญคู่ละร้อย
ฟูบ่เอิญฟูบ่
บัวบ่ได้เอิญบัวลอย
ฟูติ
ล้างมือ
ฮ่าเต้า ผลการที่ออกมาเนาะ สวยงามพ่อแม่พี่น้อง สวยงามแต่การเลยเนาะ โอ้ เต้า
เบิ่งชิมมึงดู
ซิมซิมแม่น้องสิงมาซิม นี่เมื่
ครั้งแรกของปีพี่น้อง ชิม
อผ่าฮะเนาะ
บ่ต้องโฟกัสที่ไหนโฟกัสที่
เต้า เป็นได้ความรู้สึก สัมผัส
อร่อยมากเนาะ
อีกสักคำ ว้าเต้า เป็น
แซ่บแซ่บ
สมเจ็บมืออยู่วะ
สมอยู่สมมือเนาะ มือยังสั่นอยู่
มือยังสั่น เต้า อันนี้คือ ผ่ากินแบบสดๆเลยเนาะ
โอ้เปลือกยังเข้าปากเนาะ
บรรยากาศเฮา เฮ็ดไปที่เรียบร้อยเนาะกินไปกินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินตัวมันเละก่อนเนาะ แล้วน้องบัวก็สิได้ อำลาพาจาก จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็ถือว่าผลออกมาก็ ค่อนข้างดีเนาะ อันแรกเฮาก็พอมันเพราะว่า
ในมือจะรู้จะหล่อ
กินเนาะ
มันสุกแห้งพี่น้อง
มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ
มามามา น้องนี่
ผ่าแล้วแล้วมากินได้เลยพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งก็คือสิบ่น่ากินดอกมันเละแต่ว่าแซ่บอยู่
แซ่บแล้วอันนี้ก็ ตัวนี้เนาะแบบงามๆเลยพ่อแม่พี่น้อง สีมือบ่ธรรมดาเลยเนาะ
ใช้ได้เนาะ
ถือว่าใส่ได้เนาะ
ไอ้ปอกทุเรียนลูกค้าเป็นบ่เป็นตาเอาเปลือกทุเรียนถูกหัวอยู่
แต่ว่า เอิ้นใส่เอิ้นหาได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าไปต้องการ บ่มีการถามคนดี
ปอกไอ้พี่น้อง
ปอกฟรีเนาะ
หน่วยละฟู <laughs> ก็รับจ้างหน่วยละฟู
อ่ะน้องบัวก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละเด้อพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวหน่อยเด้อ แม่น้องสิงเนาะ นะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดีเนาะ